กลับมาช่วงนี้นะคะ เราจะพาไปตามติด birthday party คอนเสิร์ตของหนุ่มหล่อแคนเดอะสตาร์8ค่ะ จะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนตามไปดูเลยค่ะ
วันนั้น ที่เธอเข้ามา เธอจะแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำถึงห้า จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาไม่ยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามางานปาร์ตี้วันเกิดครับซึ่งก็บรรดาแฟนคลับเขาร่วมกันจัดขึ้นมาให้ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแคนก็เตรียมเพลงเตรียมวันนี้เตรียมกีตาร์มาเล่นด้วยวันนี้จะเล่นสดๆให้ฟังกันด้วยนะครับใช่ครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ข้างบนครับกำลังแต่งตัวอะไรเรียบร้อยแล้วครับด้านล่างคิดว่าน่าใกล้จะพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวก็กำลังจะลงไปฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ออกมาจัดมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวๆครั้งแรกเลยจริงๆครับก็เลยตื่นเต้นมากๆเหมือนกับ ทุกอย่างเรามีการเตรียมสคริปต์เตรียมอะไรมาเหมือนกับที่เราคิดว่าจะจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตที่เราใฝ่ฝันเลยอันนี้เขาเหมือนกับว่ามาทำความฝันเราส่วนหนึ่งให้มันเป็นจริงขึ้นมาก็ดีใจมากๆครับวันนี้ร้อง7เพลงครับแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ยังไม่บอกครับคืออะไรต้องคอยดูกัน
เอาเป็นว่าเราให้กันทั้งสองคนได้เลย
โอ้ยเห็นแล้วครับตื่นเต้นครับ เฮ้ย
วันนี้เราแต่งเต็มไหมเสื้อผ้า
เต็มมากครับเต็มมากครับวันนี้ก็เตรียมชุดกันเมื่อวานก็สีฟ้านะฮะสีประจำชาติของตัวฮะ
สีวันเกิดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแต่ว่าเป็นสีประจำที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ ตื่นเต้นเลยจะไปแล้วจะไป
งานนี้นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนและเอาใจแฟนคลับ หนุ่มแคนก็ขอเปิดมินิคอนเสิร์ตแทนคำขอบคุณซะเลยค่ะ
เพลงขึ้นเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพลงนี้นะฮะก็ ปล่อยมาสักพักแล้วครับคิดว่าในนี้น่าจะร้องกันได้ทุกคนนะฮะ
วันนั้น ที่เธอเข้ามา บอกว่ารักกัน ไม่รู้เธอจำได้ไหม ดูเธอ รักฉัน ไม่มีเหตุผล เท่าไร มองข้ามความต่างที่เรานั้นมี หากเป็นความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบ แล้วยกแม่น้ำฉัน จึงจะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอยากรา ไม่ว่า สักคำ
โอเคครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับรักใคร เชียร์ใคร รักใคร เชียร์ใคร เอ้าแข่ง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  โอเคครับขอบคุณที่พูดชื่อคอนเสิร์ตให้ครับ โอเคครับฟังเพลงนี้กันเลยก่อนครับเพลงนี้ชื่อว่าตอนไหนครับผม
ไม่รู้ว่าใจของฉันมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร เห็นเธอน่ารักขึ้นตอนไหน ก็ยังไม่รู้ยังไม่ค่อยเข้าใจ รู้เพียงบางทีที่ฉันได้หันมาสบตากับเธอ แวบหนึ่งในใจก็แอบเผลอ คิดว่าไปมีใจให้เธอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเนื่องในโอกาสวันเกิดน้องแคนนะคะ พวกเราก็แคนพี่ก็ Happy Birthday นะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาความน่ารักแบบนี้ไว้ตลอดนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าช่วงในงานเยอะก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ รักนะคะ บ๊ายบาย
พี่ก็อวยพรให้น้องนะคะ เป็นคนที่น่ารักของแฟนคลับอย่างนี้ตลอดไปนะคะ รักน้องแคนค่ะ น่ารักมากค่ะ
Happy Birthday นะคะแคน ก็เป็นคนบ้านเดียวกับแคนเนี่ยบอกว่าชอบแคนมากค่ะ
เสียดายจริงๆวันนั้นที่ฉันไม่บอกไป ว่ารักเธอมานานแค่ไหน แต่บอกตอนนี้ก็คงสายไป ช่วงเวลา นั้นได้ผ่านไป
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แคนก็วันนี้ได้มาร่วมงานปาร์ตี้คอนเสิร์ตของพี่แคนนะครับรู้สึกประทับใจมากเพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่เซอร์ไพรส์มากก็คือ เพลงที่พี่แคนแต่งเองเพลงที่ในบ้านที่มันร้องไม่ครบอย่างเงี้ยได้ร้องก็ได้ฟังได้ครบสักทีก็ประทับใจมากก็มีความสุขมากที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากๆนะครับพี่แคน
สุขสันต์วันเกิดแคนก่อนเลย ก็อยากให้แคนทำตัวดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะน่ารักอย่างนี้กับแฟนคลับตลอดไป แล้วก็ประทับใจ เพลงที่น้องแต่งเอง แล้วก็แบบเอามาร้องในครั้งนี้ครั้งแรกแล้วหวังว่าน้องจะได้ร้องอีกในวันเกิดปีหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะวันเกิดน้องแคนนะคะ ก็อยาก จะอวยพรให้น้องแคนมีความสุขนะคะ แล้วก็แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีงานเยอะๆค่ะ
ได้มีโอกาสมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดน้องแคนนะคะ รู้สึกประทับใจตั้งแต่แฟนคลับเลยค่ะก้าวเข้ามาแฟนคลับให้การ ดูแลแล้วก็แบบต้อนรับดีมากๆ คือแบบเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ยิ่งมาเจอน้องแคนน้องแคนน่ารักมากๆ แบบ ไม่เสียใจเลยที่แบบตัดสินใจเลือกชอบเด็กคนนี้นะคะ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งรักน้องเขาค่ะ ขอให้น้องรักษาความดีนี้เหมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะ แล้วก็จะรักน้องแคนตลอดไปค่ะ
แต่ฉันก็มองข้ามไป จึงได้ทบทวนไตร่ตรวจอยู่ข้างใน และพบว่าใจฉันเองที่เปลี่ยนแปลง ครับผม เป็นเพลง
ช่วงหน้านะคะหนุ่มแคนก็ยังถูกเซอร์ไพรส์แบบชุดใหญ่ในงาน birthday party คอนเสิร์ตว่าแต่จะเป็นอะไรนั้นกลับมาติดตามห้ามพลาดค่ะ
คือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบ
กลับมาติดตามงาน birthday party คอนเสิร์ตของแคนเดอะสตาร์8ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ซึ่งงานนี้เพื่อนซี้หนุ่มแคนก็บินตรงจากเชียงใหม่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยทำเอาเจ้าตัวอึ้งไปเลยละค่ะ
ใครเอามันมาครับ
แฟนคลับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะครับ เชิญครับ อ๋อครับก็อะไรเขาคงเห็นแล้วว่านั่งข้างแขนมาในคลิปเนาะก็ ชื่อแฟงนะครับชื่อแฟงนะครับแล้วผมก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็มาหาแคนเนาะแต่ไม่รู้มาไหนคือรู้ไหม
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ แคนและเพื่อนซีก็ยังได้ร่วมโซโล่เพลงเหตุผลหรือข้ออ้างให้ฟังกันด้วยละค่ะ
ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพื่ออยากรู้ควรต้องทำยังไง ที่จะพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยอมได้นานถึงพา จะได้ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ
เห็นแคนตอนนี้ก็ดีใจนะครับที่แบบมีคนรักแคนเยอะเลยก็อิ่มเอมใจไปด้วยเนาะที่แบบเพื่อนเพื่อนมาถึงจุดที่เพื่อนอยากจะมาถึงแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็ขอให้เพื่อน มีผลงานให้แฟนเพลงฟังต่อไปดีกว่าครับก็ขอให้มีคนรักแคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับก็เป็นของขวัญให้แคนแล้วกันปีนี้ครับผมให้มีคนรักแคนทั่วทั้งประเทศเลยดีกว่าครับผม
กลัวว่าจะยอมให้เธอทิ้งง่ายๆไม่ทำวันนี้ แล้วรู้ทีหลังว่าจริงๆเธอนั้นยังแค่ มันคงจะปวดที่สุดรู้ไหม ที่เธอพูดเป็นเหตุ
นอกจากหนุ่มแคนจะมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆ แล้วนะคะ ก็ยังได้นำกระเป๋าเป้ที่ตนใช้ไปเรียนเป็นประจำนำมาให้แฟนคลับร่วมประมูล และก็นำรายได้มอบเป็นทุนการศึกษา ให้กับรุ่นน้องโรงเรียนเก่าด้วยละค่ะ นอกจากจะสนุกสนานแล้วนะคะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าหนุ่มแคนและแฟนคลับก็อิ่มบุญอิ่มใจไปตามๆกันเลยค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารของรายการตามติดชีวิตดาวได้ทาง www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวค่ะ แล้วกลับมาติดตามชมรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.และออกอากาศซ้ำเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Act Channel ค่ะ
ดีใจครับวันนี้เป็นงานที่พิเศษที่สุดตั้งแต่ ออกจากบ้านมาแล้วก็มีงานต่างๆมางานนี้เป็นงานที่รู้สึกว่า คือทุกอย่างมัน ลงตัวไปหมดเลยครับ แล้วก็ตอนหลังมีเมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย มีเอาเพื่อนสนิทที่คือสนิทกันมากๆที่เชียงใหม่ครับชื่อแฟรงค์ไอ้แฟรงค์ก็คือ เอามาเซอร์ไพรส์ในงานเลยเราก็ตกใจมาก แต่ก็ดีใจมากๆได้เจอเพื่อนครับ แล้วก็แฟนคลับทุกคนเขาน่ารักมากคือมาส่งแล้วก็ ยังช่วยกันจัดงานขึ้นมาช่วยกันทำอะไรต่างๆ ช่วยกันเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็รู้สึกดีมากๆครับ ก็ แม่อยากจะเกิดทุกวัน
พักเนี่ยคุณเคียวโกะเขาดูแปลกๆไป